แมวเลือกคู่ แมวน้อยต้องการมีคู่ครองเพื่อคอยปกป้องและดูแล จึงประกาศหาคู่ เจ้ากระรอกน้อยซึ่งหลงรักแมวน้อยมานาน จึงขอแต่งงานกับเจ้าแมวน้อย และสัญญาว่าจะดูแลแมวน้อยเป็นอย่างดี ทุกคนก็เห็นว่ากระรอกเป็นสัตว์ที่นิสัยดี น่าจะอยู่กับแมวน้อยได้อย่างมีความสุข จึงให้ทั้งสองแต่งงานกัน ต่อมาไม่นานแมวน้อยเกิดเบื่อหน่ายกระรอก เพราะวันๆได้แต่นอนเฝ้าแมวน้อยอยู่แต่ในบ้าน เพราะกลัวจะถูกทำร้าย เจ้าแมวน้อยจึงหาคู่ครองใหม่ บังเอิญเสือโคร่งผ่านมาได้ยิน จึงขอรับเป็นคู่ครองของแมวน้อย ซึ่งแมวน้อยก็ตอบตกลง เมื่อเสือโคร่งพาแมวน้อยออกไปเที่ยวจนเหนื่อย และรู้สึกหิว มันจึงตะปบแมวน้อยกินเป็นอาหารในวันนั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนว่าสิ่งใหม่ที่คิดว่าดี อาจจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายกว่าเดิม